ครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ ซีคอนบางแคนะครับ คือตอนนี้มี Don Don Donki นะครับ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ขายสินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ Eat and Go Low Budget นะครับ จะพาเดินชมบรรยากาศ สินค้าทั้งหมดภายใน ซูเปอร์มาร์เก็ต แห่งนี้นะครับ เอาจริงๆนะ พอเข้ามาก็คืองงจริงๆอ่ะขนาดพวกชื่อขนมชื่อของกิน อะไรต่างๆ ก็คือยังแบบ มันคืออะไรวะ แบบ อ่านยังไม่ค่อยจะถูก มันคือเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะเราก็ ไม่เคยได้ยินมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย เราไม่รู้จักอย่างเงี้ย จากที่ใช้สายตากวาดมองราคาของสินค้าในนี้แล้วนะครับ ก็คือต้องบอกก่อนว่า แอบแรงนะครับ แอบแรงอยู่ราคาสินค้านะครับ พอคนโลโลแบบเรามาเดินนะครับ มันก็จะแบบ ถอนหายใจหน่อยนะครับ ก็อาจจะแบบ จะซื้อก็คิดเยอะคิด มากหน่อยนะครับ เพราะว่าสำหรับเรา ราคามันค่อนข้างสูงจริงๆนะครับ แต่คุณภาพสินค้าเขาดีนะครับเพื่อนๆ ก็คือเรียกว่าสมราคา ราคาเหมาะสมกับคุณภาพนะครับ อันนี้เป็นเค้ก บาร์มคูเฮน หนึ่งชิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับ ใครเคยกินบ้างอร่อยไหม แต่ดูแล้วมันน่าน่าจะอร่อยเนาะ ใครเคยกินนะครับ รสชาติเป็นยังไง คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ครับเพื่อนๆจากข้อมูลล่าสุดที่ผมหามานะครับ Don Don Donki นะครับ มีทั้งหมดห้าสาขานะครับ คือในกรุงเทพ สี่สาขาแล้วก็ ต่างจังหวัดหนึ่งสาขานะครับ ก็จะมีเอกมัยซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ซีคอนบางแคก็คือที่นี่นะครับ แล้วก็ เอ็ม บี เค Center ส่วนต่างจังหวัดก็จะเป็น J Park ศรีราชา นิฮอนบุระ นิฮอนบุระนะครับ ใครอยู่ใกล้สาขาไหนตรงไหนนะครับ ก็ลองไปเดินเที่ยวลองชมกันนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไป เดินชมกันต่อนะครับเพื่อนๆ อาหารเขาหน้าตาแบบน่ากินนะครับเพื่อนๆซูชิเป็นอะไรข้าวปั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างข้าวปั้นข้าวปั้นนี่ก็ไม่แพงนะครับยี่สิบเก้าบาท ก็ถือว่าโอเคอยู่ พอจะจับต้องซื้อได้อยู่นะครับ เอาจริงๆนะครับก็คือมาแบบไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับ Don Don Donki อะไรมากนะครับคือรู้แต่ว่าขายสินค้าญี่ปุ่นที่นำเข้าจากญี่ปุ่นแค่นั้นนะครับ ก็คือเกิดมาก็ไม่เคยไปญี่ปุ่นนะครับก็เลยไม่รู้ว่า มันเหมือน ที่ญี่ปุ่นมากน้อยแค่ไหนนะครับก็คือถ้าใครเคยไปหรือยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะครับว่ามันเออมัน มันเป็นยังไงมัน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 เหมือนที่นู่นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนตัวไม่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 รู้รายละเอียดนะครับก็คือวันนี้มาเดิน มาเดินชม อารมณ์ก็เหมือน มาเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ มาเที่ยวญี่ปุ่น ก็เผื่อเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยมาเดินหรือ อะไรยังไงก็ ก็ดูจากคลิปนี้ก็ได้นะครับว่าบรรยากาศมันก็จะประมาณเนี้ยก็จะเป็นสินค้าของกิน ของกินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็มีหลายอย่างให้เลือกก็คือ บางอย่างจัดโปรโมชั่นอะไรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะไรอย่างนี้เราก็มา จับ ตรงนี้ก็ได้นะครับก็ ก็ถือว่าคุ้ม ไปอีกนะครับ ก็คือไม่ใช่มีแค่ของกินนะครับของใช้ ครัวเรือนต่างๆนะครับก็มีนะครับ อย่างตรงนี้ก็เป็นกระทะ เป็นชุดปิ้งย่างอะไรต่างๆนานานะครับก็มีมีให้เลือก ให้เลือกใช้เลือกซื้อนะครับเนี่ยเป็นเตาแก๊ส ก็จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ราคาก็ตามที่เห็นเนาะ คุณภาพก็อาจจะดี สมราคาเขานะครับ หรือใครเคยซื้อไปใช้แล้วนะครับ คอมเมนต์บอกได้นะครับว่ามันมันดีไหมนะครับคุณภาพเป็นยังไงแต่ แต่จากที่ดูและสัมผัสนะครับก็ สินค้าถือว่าคุณภาพโอเคนะครับ โอเคเลยล่ะนะครับ นี่ครับก็ของกระจุกกระจิก เล็กๆน้อยๆนะครับก็มี นะครับ เตาแก๊สก็มีหลายหลายยี่ห้อหลายแบบนะครับอันนี้ก็บางๆก็สวยดีนะครับ อันนี้เป็นกระทะนะครับปิ้งย่างเนาะหมูกระทะอะไรมั้ง ครับ นี่อันนี้เป็นเบ้านะครับเป็นพิมพ์ทำข้าวปั้นนะครับ ใครซื้อทำเล่นก็ได้อันนี้เป็นเตาอบ น่ารักนะครับ อันเล็กๆนะครับ นี่นะครับ พัดลมนะครับ เมียผมถูกใจสิ่งนี้นะครับ พัดลมกลมๆนะครับ ตะมุตะมินะครับ แต่ราคาไม่ตะมุตะมินะครับ ราคาก็ตามนั้นครับ ดูท่าเราจะเย็นไหมครับ พัดแบบนี้ พัดไปไหน พัดอะไร เย็นครับ แต่ราคาก็ไม่เย็นนะ ไซส์เล็กๆก็มีนะครับนี่ครับ อันนี้ก็ไม่แพงเนาะ เก้าร้อยกว่าบาทก็ถือว่า อืม โอเคได้อยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นอะไรเส้นอุด้งเหรอใช่ไหม เส้นต่างๆนะครับ อันนี้เป็นอะไร เป็นสลัดนะครับ ผักสลัด ใส่แก้วนะครับ น่าจะแบบไปเชคเอาเนาะ เชคสลัด สามสิบสี่ ห้าสิบสี่บาทนะครับ อิ่มไหมอ่ะ จะอิ่มไหมตรงนี้ก็จะเป็นพวกกิมจินะครับ เป็นกิมจิ ก็มีหลายสินค้าหลายอย่างนะครับ ให้ได้เลือกซื้อกันนะครับ นี่เลยตรงนี้เลย ถั่วแระญี่ปุ่นนะครับ ถุงละ สี่สิบเก้า บาทเองนะครับเพื่อนๆ น่าสนใจนะครับ ก็คือต้องจัดแล้วล่ะ ก็จัดถั่วแระไปนะครับ สองถุงนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ได้ถั่วแระกลับบ้านสองถุงนะครับ สี่สิบเก้า บาทก็ถุงหนึ่งก็เยอะอยู่นะครับเพื่อนๆ เป็นโมจิย่างแบบญี่ปุ่นนะครับ เป็นยังไงไม่เคยกินเหมือนกัน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ อันนี้อะไรปลาแซลมอนป่นปรุงรส เป็นยังไงใครเคยกิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทกระปุกหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นกาแฟ กาแฟอะไรยำเนี่ย นี่ขนาดลดแล้วนะ ก็ ก็ไม่รู้อะ ก็รู้สึกว่าแพงอยู่ <laughs> นะครับ กาแฟเนี่ย กาแฟอันเนี้ย อันนี้อะไรอ่ะ สองเก้าเก้า คืออะไรเอ่ย มันจะเป็นพวก oil น้ำมัน อะไรสักอย่างนี้แหละนะ นี่เป็นคุกกี้นะครับ คุกกี้รสเนยนะครับ มีช็อกโกแลต มี butter อะไรสักอย่างเนี่ย ถัดไปนะครับ แต่ละ ก็เดี๋ยวลองซื้อไปกินสักอันหนึ่ง เจ็ดสิบเก้าบาท น่าจะอร่อย ดู ดู ดูหน้าตาแล้วน่ากินนะครับ ตรงนี้ก็เป็นช็อกโกแลต คิดจะพักคิดถึงคิดแคทนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกถั่วเนาะ ถั่วเคลือบ ถั่ว ต่างๆ รสนั้นนี้นู้นนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ถั่วนะครับ ครับ ตรงนี้จะเป็นพวกขนม เด็กๆน่าจะชอบนะโซนนี้นะ ขนมเยอะๆ ของกินเยอะขนมเยอะนะครับเพื่อนๆ ขนมแบบซื้อไปฝากเด็กๆอย่างเงี้ยดีเลย ช็อกโกแลตช็อกโกแลต นะครับ อันนี้เป็นสบู่นะครับ สบู่สีดำนะครับ สบู่ภูเขาไฟนะครับ เดี๋ยวลองซื้อไปใช้นะครับ ห้าสิบห้าบาท เตาย่าง เตาแคมปิ้ง โซนแคมปิ้งก็มีนะครับ นี่เตาย่างนะครับ แคมปิ้งก็มี นี่มีเก้าอี้สนามนะครับ มีเก้าอี้สนามด้วย เดี๋ยวเราเรามาลองนั่งนะครับ อืม ใช้ได้ ก็มีหลายแบบให้เลือกนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นมุม มีมุมแบบ แคมปิ้งให้ให้ด้วยนะครับ ก็มีพวกโต๊ะสนาม มีเตา มีเนี่ยครับ มี ถังน้ำแข็งอะไรเงี้ย ก็ถือว่า ราคา กับคุณภาพถือว่าเหมาะสมนะครับ จากแคมปิ้งแล้วก็ยังมี มุม ออกกำลังกายนะครับ เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกาย มีดัมเบล มี ยางยืด มี หลายอย่างนะครับ นี่ครับ ตามนี้เลย ถือว่าสินค้าเยอะนะครับเนี่ยครับ มีครอบคลุม มีของกินของใช้เครื่องสำอางนะครับ ถือว่าครบครบเลยแหละ แล้วสินค้าเขาดูแบบคุณภาพดีด้วยนะ ไม่ใช่แพงอย่างเดียวนะ ใครที่ยังไม่เคย มาเดินเนาะก็มีโอกาสก็ลองนะครับมาเดินเล่นเดินเที่ยวกัน แล้วก็เลือกสินค้าที่เราสามารถซื้อได้นะครับ เลือกพวกจัดโปรอะไรเงี้ย ก็น่าจะดี วันนี้ก็พามาเดินเที่ยวเดินชมนะครับ อาจจะให้ข้อมูลอะไรไม่ได้ ละเอียดมากมายนะครับ ก็คือจะเน้นพาเดินเดินชมเดินดูมากกว่านะครับ หากใคร มีข้อมูลอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์บอก เพื่อนๆกันได้นะครับ นี่โซนนี้เลย โซนนี้ มีตุ๊กตาก็มีนะครับ เป็นพวกโมเดล โมเดลต่างๆนะครับ อันนี้ น่าจะเป็นของแท้เลยเนาะ ดูจากราคาแล้วมันแบบ อืม ราคาแบบ ถือว่าแรงอยู่นะครับ พวก พวกโมเดล พวกนักสะสมโมเดลก็น่าจะชอบนะครับ น่าจะ ชอบเลยล่ะ มีดราก้อนบอลนะครับ ที่ที่รู้จัก <laughs> ดราก้อนบอล จริงๆผมก็ชอบนะครับ พวกโมเดลอะไรเนี่ย แต่มันติดอย่างเดียวเลย คือ ไม่มีตังค์ <laughs> นะครับ ก็ได้แต่ชื่นชมเนาะ ก็มีโอกาสก็ซื้อบ้างนะครับ ก็คือ แต่ก็คงไม่ได้ซื้อจริงจังเหมือนพวกนักสะสมนะครับ ก็คือ นานๆซื้อทีนะครับ แต่ที่นี่ถือว่าเยอะนะครับ จริงๆอารมณ์ผมวันนี้แบบเหมือนบ้านนอกเข้ากรุงครับเพื่อนๆ คือตื่นตาตื่นใจกับสินค้า ตื่นตาตื่นใจกับราคาสินค้านะครับ ที่แบบ เราไม่ค่อย ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ อะไรแบบนี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่มาเดินเที่ยวห้างในวันนี้นะครับ ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับ ก็พาเดิน เดินเที่ยวเดินชมนะครับ สินค้า ที่ Don Don Donki นะครับ สาขาซีคอนบางแคนะครับ ก็ ใครมีโอกาสเนาะหรือใครที่ยังไม่เคย มาเที่ยวนะครับ ก็ลองลองแวะมานะ สินค้าเขาคุณภาพดีครับถ้าบอกว่าราคาแรงๆแพงๆนะครับ ก็ ก็ยังมีติดไม้ติดมืออยู่นะ เพราะมันยังมี ในส่วนที่เราสามารถซื้อได้ก็มีนะครับ มันไม่ได้แพงแบบ ไปซะทุกอย่าง บางอย่างจัดโปรอะไรเงี้ย เราก็จัดนะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ โอเคครับ ถ้าไงฝากติดตาม คลิปต่อๆไปด้วยนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ